แม่ไปกินข้าวนะ ไม่ไปก็อยู่คนเดียวนะ ไปเร็ว ไป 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 ปล่อยแม่เดี๋ยวนี้ อ๋อ ไป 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 ปล่อยแม่เดี๋ยวนี้นะ ไป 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 ปล่อยแม่เดี๋ยวนี้ ไป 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 ปล่อยแม่นะ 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 กินข้าวไหม งั้นแม่ไปแล้วนะ ไป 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 ปล่อยแม่นะ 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 ไป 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 ว้า เห็นไหม ไป ไปกินข้าว กินข้าวป่ะ ทุกคนกินข้าวป่ะ กินข้าวป่ะ บอกดิ จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ เนี่ย เนี่ย จมูก จมูกด้วย ปากด้วย บ๊ายบายอ่ะ บ๊ายบาย ยิ้มหวาน ทำแก้มป่องอ่ะ